เรตติ้งเกมรักทรยศตอนล่าสุดเกือบใจหาย เรียกได้ว่าสนุกเข้มข้นขึ้นทุกตอนเลยแหละค่ะสำหรับละครดราม่าเข้มข้น อย่างเกมรักทรยศทางช่อง 3 นำแสดงโดยแอนทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม และแพทริเซียทันชนกกูดซึ่งเป็นการรีเมคจากซีรีส์เรื่องดังของเกาหลี อย่าง A World of Married Couple ซึ่งนอกจากจะสนุกเข้มข้นขึ้นทุกตอนแล้ว เรตติ้งยังเพิ่มขึ้นทุกตอนอีกด้วย แต่ 2 ตอนล่าสุดเรตติ้งก็มีพลิกผันนิดหน่อย เพราะมีการลดจากเดิมลงมาเหลือ 3.4 ก่อนจะขยับขึ้นมาเป็น 3.7 ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า ขึ้นยากแท้เลข 4 นี่ It seems like only sex drama lot of Thai people love ไม่เป็นไร EP นี้จะพีคของจริง เรตติ้งพุ่งไป 4 กว่าๆแน่ เรตติ้งนิวไม่พีคก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่ฟาดช่อง 7 ลมพัดผ่านตดได้ ก็โคตรสะใจมากๆแล้ว นี่ยังจำได้นะ ปีที่แล้วติ่งช่องหมอชิด แซะพี่แอนทอง ตอนเล่นซุปตา 2550 ไว้หนักมาก แต่สุดท้ายเวรกรรมตามสนองไปที่ช่องและดาราพวกที่นางติ่ง ฮ่าฮ่าฮ่างานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าเรตติ้งขึ้นเลข 4 ยากจัง ในขณะที่หลายคนมองว่าตอนหน้าเรตติ้งน่าจะขึ้น เพราะกำลังจะถึงฉากพีคอย่างการที่นางเอกแฉเมียน้อยกลางวงอาหาร เอาเป็นว่าเรตติ้งจะลดหรือเพิ่ม จนแตะเลข 4 ได้นั้นก็ต้องลุ้นกันเนอะ